ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับ วันนี้ก็เช้าวันอังคารที่ 21 มิถุนายน 2565 นะครับ วันนี้มาอัปเดตต้นทุเรียนหมอนทองที่ผมทำการเสียบข้าง ต้นนี้ก็เสียบข้างไปราวๆวันที่ 5 ครับ น่าจะวันที่ 5 พฤษภาคมเดือนที่แล้วครับ ก็แกะแผลวันที่ 5 พฤษภาเนาะ ก็ตอนนี้อายุก็ราวๆ1เดือนกับ 20 กว่าวันครับ 1 เดือน 24 วัน ซึ่งต้นนี้ผมเอาทุเรียนพื้นบ้านต้นใหญ่ มาลง มาเลี้ยงไว้ในหลุมครับ ประมาณสัก 2 เดือน ผมก็เลยทำการเสียบ แล้วมันก็ติดเลยครับ พอติดเสร็จ ผมก็ทำการตัดยอดเนาะตัดตาที่เราไม่จำเป็นต้องใช้ครับ2ตาออก ที่เหลือเราก็ปล่อยแล้วมันก็พุ่งสูงเลยครับ อายุหลังการแกะแผล1เดือนกับ24วัน ตอนนี้เรายังไม่มีการตัด กิ่งทุเรียนพื้นบ้านออกนะครับ เนื่องจากใบมันยังไม่สังเคราะห์แสงยังไม่ได้ เราก็ต้อง เอาไว้ก่อน ซึ่งผมเอาไว้4กิ่งครับ ทุเรียนพื้นบ้านเห็นได้ว่าทางนี้มันไม่ออกเลย มันออกเฉพาะทางนี้ครับ กิ่งทุเรียนพื้นบ้าน ต้นนี้ผมเอามาซ่อมครับ เอามาซ่อมแทน ต้นนี้เนาะซึ่งมันน่าจะไปต่อไม่ได้แล้วล่ะ มันไม่ออกยอดไม่ออกข้างเลยครับ พอออกมาใบยอดมันก็ ยอดมันก็ตายเลยเนาะมันน่าจะเป็นเพลี้ยไฟหรือว่า ระบบรากไม่ดีอะไรสักอย่างนะครับ ตอนแรกก็กะเอาทุเรียนพื้นบ้านมาเสริมขาตอนนี้น่าจะ ไม่โอเคแล้วครับ ต้นนี้ก็น่าจะมีการขุดทิ้งครับ แล้วก็เลี้ยงต้นนี้แทน ซึ่งโคกที่ผมทำไว้มันก็ไม่ค่อยใหญ่ครับเดี๋ยวก็จะมีการเสริมโคกให้มันกว้างขึ้น ให้ได้ระยะสัก3เมตร เส้นผ่าศูนย์กลางสัก3เมตรนะครับ เจริญเติบโตดีมากครับตอนนี้ยอดก็พุ่งไป ไม่หยุดแล้ว เนี่ยครับเดี๋ยวก็ต้องมีการตัดแต่งอีกทีนึงเพื่อให้ยอดมันเดินเร็วขึ้นครับ ครับเพื่อนๆครับ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากก็ พาเพื่อนๆมาอัปเดตต้นทุเรียนหมอนทอง อายุเดือนกว่าๆจะชน2เดือนครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับคลิปนี้ขอบคุณครับ